ดูเหมือนว่านับวันเนี่ยก็จะมีคนที่ออกมาคัดค้านนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ กับล่าสุดค่ะ เป็นนักวิชาการที่เขาบอกว่าเป็นในส่วนของทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการมาร่วมกันลงรายชื่อนะ ทั้งหมดเนี่ยเห็นว่าล่าสุดเพิ่มเป็น 133 คนแล้วนะคะ จากเดิมเนี่ยที่มีอยู่ 99 คนนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าแอนอ่านทั้ง100กว่ารายชื่อก็คงไม่ไหวนะคะ ก็อย่างเช่นคุณวิรไทยสันติประภพ ดร.ธาริสาวัฒนเกต ทั้งสองท่านนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.อัจนาไวยความดี เป็นอดีตรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นกันรองศาสตราจารย์ดร.ศิริลักษณา คอมัน อดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ดร.บัณฑิตนิถาวร อดีตรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดร.วรากร สามโกเศศ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เป็นต้นนะคะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็ได้ออกแถลงการคัดค้านแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยนะคะยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยบอกว่าได้ไม่คุ้มเสีย แล้วก็มีการแจกแจงออกมาเป็น 7 ประเด็นที่สำคัญ ทีนี้มีนักวิชาการท่านหนึ่งค่ะ นั่นก็คือดร.ปิติศรีแสงนามคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาเนี่ยได้โพสต์ผ่าน Facebook นะคะ โดยบอกว่า จริงๆเนี่ยก็คือไม่เห็นด้วยกับการแจกเงินดิจิทัล แต่ที่ไม่มาร่วมลงชื่อในแถลงการนี้เนี่ยนะคะ เขามองว่า ข้อความในแถลงการเนี่ย มีข้อคลาดเคลื่อนหลายจุดโดยเฉพาะในตัวเนื้อหา 2 ก็คือขาดการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลที่น่าเชื่อถือ 3 ก็คือขาดการนำข้อเสนอแนะเพื่อหาทางออกในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความเป็นธรรม โดยอาจารย์คิดว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยควรเสนอแนะแนวทางที่สร้างสรรค์ให้กับรัฐบาลด้วย อาจารย์ได้ยกตัวอย่างของความคลาดเคลื่อนที่ไม่เห็นด้วยนะคะ อาทิเช่น 1 ประเด็นตัวทวีคูณทางการคลังเนี่ยนะคะ ที่กล่าวว่าต่ำกว่า 1 ซึ่งไม่น่าจะถูกต้อง แล้วก็ยังไม่ได้มีการอ้างอิงว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยมาจากที่ใด เพียงแต่บอกว่ามาจากข้อมูลเชิงประจักษ์จากงานวิจัย ไม่น่าจะเป็นการอ้างอิงที่มีน้ำหนัก 2 ค่ะ ประเด็นที่บอกว่าประเทศไทยที่มีอัตราส่วนรายรับจากภาษีต่อ GDP เนี่ยเพียงร้อยละ 13.7 ในแถลงการนี้เนี่ยไม่ได้อ้างอิงแหล่งที่มาของตัวเลขนี้ แต่จากข้อมูลของ OECD ปี 2021 สัดส่วนนี้ของไทยเนี่ยนะคะอยู่ที่ 6.4% แล้วก็จาก IMF ปี 2020 เนี่ยสัดส่วนนี้ของไทยอยู่ที่ 17.6% 3 ค่ะประเด็นที่บอกว่าประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยเช่นประเทศไทยอาจารย์บอกว่าข้อมูลนี้น่าจะผิดพลาดเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยได้เข้าสู่ Age Society หรือว่าสังคมสูงวัยเต็มขั้นเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะคะไม่ใช่ที่จะบอกว่าประเทศไทยที่เข้าสู่สังคมสูงวัย ทีนี้ แอนก็เลยจะพาไปดูนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่นักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะแต่ก็มีมุมมองที่น่าสนใจนั่นก็คืออาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์เป็นนักกฎหมายอิสระนะคะได้โพสต์เฟซบุ๊กนะ ถึงเหล่า คณาจารย์ที่เขา เรียกร้องให้มีการยกเลิกเงินดิจิทัลเนี่ยนะคะโดยอาจารย์วีรพัฒน์เนี่ยบอกว่าไม่ผิดคาดที่ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยกลายเป็นกระเป๋าหินใบแรกให้นายกนิดต้องยกเข้าเครื่องตรวจให้ผ่าน ช่วงนี้มีเสียงคัดค้านออกมาจากบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญและอาจมีผู้คล้อยตามได้ง่ายซึ่งก็ดีแล้วเพราะรัฐบาลที่ดีต้องฟังแม้ผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้มีบางรายเคยนิ่งเฉยอมยิ้มหรือเข้าไปรับใช้รัฐบาลอื่นที่พอยึดอำนาจมาไม่คิดไม่ฟังไม่พอแต่ทำพังเลือกตั้งแพ้ก็แค่ลาออกไปเลี้ยงหลานก็ตาม อาจารย์บอกเป็นนักกฎหมายไม่อาจรู้ดีเท่านักเศรษฐศาสตร์แต่ นักกฎหมายเนี่ยย่อมควรเข้าใจว่ากระบวนการตัดสินใจและรับผิดชอบทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเรื่องรถไฟความเร็วสูงเรื่องจำนำข้าวหรือแม้แต่เรื่องขึ้นลดค่าพลังงานอยู่ในกรอบกฎหมายได้เพียงบางส่วน และกรอบที่เหลือเนี่ยต้องสอดคล้องกับกลไกการเมืองการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยมิเช่นนั้นเราคงไม่ต้องมีการเลือกตั้งให้ได้สภามาเลือกนายกแล้วก็ตั้งรัฐมนตรีคลังให้วุ่นวายก็แค่เชิญผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญตั้งคณะแล้วตัดสินใจแทนว่าจะทำโครงการอะไรหรือไม่ทำอะไรเลย อาจารย์บอกว่าในฐานะนักกฎหมายเนี่ยผู้พยายามติดตามความเป็นไปในทางเศรษฐกิจแล้วบังเอิญก็ไปอยู่ในที่ประเทศอังกฤษช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาได้ไปรับผลจากมาตรการพยุงเศรษฐกิจที่รัฐบาลอังกฤษเนี่ยอัดฉีดเข้ากระเป๋าประชาชนมโหฬาร3ล้านล้านแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกที่อังกฤษตอนโควิดกำลังระบาดหนักรุนแรงเนี่ยต้องปิดเมืองนานแล้วก็คนเริ่มเสี่ยงตกงานรัฐบาลตัดสินใจอัดเงินสดเข้าไปบัญชีธนาคารธรรมดาเนี่ยนะคะใช้เงินไป3ล้านล้านประมาณเกือบ 30% ของ GDP แน่นอนว่า บริบทเนี่ยไม่เหมือนไทยในเวลานี้เสียทีเดียว ตอนนั้นรัฐบาลอังกฤษเน้นกู้วิกฤตเฉพาะหน้าที่คาดเดาอนาคตไม่ชัด กลัวโควิดทำเศรษฐกิจยับ ถ้าไม่รีบแก้อาจยากเกินกู้ทีหลัง รัฐบาลอังกฤษก็ตัดสินใจฉับไวจ่ายเงินเดือนค่าจ้างแทนเอกชน จ่ายแบบเข้าบัญชีธรรมดา ไม่ได้กำหนดประโยชน์เรื่องดิจิทัล แล้วคนก็ได้เงินเอาไปใช้อะไรก็ได้ ซื้อคริปโตสะสมหรือว่าเก็บออมก็ได้ ไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องคืน แล้วก็ไม่ได้หมุนเต็มที่ในระบบเรียกว่าโบราณและแจกฟรี ต่างจากการกำหนดออกแบบดิจิทัลวอลเล็ตของไทย แต่อังกฤษเนี่ยเขาก็ยังทำธุรกิจที่อังกฤษก็ยังพอรอดมาได้ พอเปิดเมืองคนมีเงินก็ออกมากินเที่ยวใช้เศรษฐกิจเดินต่อไปได้ทันทีจนวันนี้ลืมโควิดไปแล้ว ถามว่าทำแล้วดีไหม ผลกระทบเรื่องเงินเฟ้อก็ยังรุนแรง และปัญหาหนี้บานก็ยังเถียงกันถึงทุกวันนี้ แต่ที่สำคัญคือประเทศเขายังเดินต่อ คนที่ตัดสินใจและต้องรับผิดชอบก็คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งรัฐมนตรีคลังอังกฤษในวันนั้นก็คือคุณริชีสุนักที่เป็นนายกอังกฤษคนปัจจุบันในวันนี้ และริชีเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวสู้ศึกเลือกตั้งครั้งใหม่วัดใจว่าประชาชนจะยังเลือกไหม ต่างจากศาลหรือผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ต้องได้รับเลือก ก็ทำหน้าที่บทบาทของแต่ละฝ่ายไปตามกลไกที่ควรเป็นแล้วก็ไม่ข้ามเส้นกติกากัน อาจารย์บอกว่าขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่ห่วงใยเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตอย่างจริงใจ อาจารย์บอกเขาก็เป็นห่วงเหมือนกับพวกท่าน รัฐบาลต้องฟัง และ จะรอฟังรัฐบาลออกมาชี้แจงและเคารพการตัดสินใจ โดยหวังว่าเราจะไม่ลืมว่าในสังคมที่หวังจะเป็นประชาธิปไตย การตัดสินใจเรื่องแบบนี้ไม่ง่าย แต่เราต้องไม่ลืมหลักการจนมีผู้ฉวยโอกาส ปลุกปลอมผีกลับมาหลอกหลอน ให้รัฐประหารยึด แล้วก็ยำประเทศซ้ำไป จนยืมนาฬิกาเพื่อนเจ้าของสัมปทานได้อีกหลายเรือน แล้วอย่าลืมหน้าคนกลุ่มน้อยที่ไม่เคยเชื่อมั่นในการตัดสินใจของประชาชนแต่คอยนั่งอมยิ้มให้ยอมปล้นกันได้ โดยไม่เคยคิดที่จะแถลงอะไรอันนี้ก็เป็น2มุมนะคะที่เอามาให้พี่น้องประชาชนได้วิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจ แล้วก็จะได้มีมุมมองที่ในหลายๆมุมเนาะที่ไม่ใช่มุมที่เรามองอย่างเดียวนะคะ